สวัสดีทุกคนนะคะ อืม วันนี้นะคะ คลิปนี้ ก็ยังคงมาอยู่ในประเด็นซ้ำๆซากๆ หรือประเด็นโทษคนอื่น แต่ไม่เคยโทษตัวเอง อ่า ประเด็นสร้างความแตกแยก นะ มีครอบครัวหนึ่ง อ่า ครอบครัวนี้มีปัญหา แต่มาบอกชาวบ้าน ว่าเออบ้านฉันมีปัญหา ลูกของฉันทะเลาะกัน นะ อ่า ลูกของฉันทะเลาะกัน เพราะลูกฉันมีหลายคน ลูกของคุณทะเลาะกันแล้วมาเสือกเล่าให้ชาวบ้านฟังทำไม อ่า นะ ทีนี้พอลูกของมึงทะเลาะกัน มึงมาเล่าให้ชาวบ้านฟัง ชาวบ้าน ก็รู้อยู่ว่าชาวบ้านก็เสือก จะว่าชาวบ้านเสือกก็ได้ แต่ถ้าเรื่องภายในมึงไม่เอามาไว้มาพูดให้ข้างนอกฟังเขาจะรู้ไหมว่าปัญหาข้างในมึงเป็นยังไง มึงมาโทษแต่ชาวบ้าน แต่มึงไม่เคยปรับปรุงคนในครอบครัว ทำไมมึงไม่ปิดปากคนในบ้านว่าอย่าเอามาพูด ทำไมมึงไม่ใช้หลักการว่าเรื่องในไม่ออกความนอกไม่เข้า ทำไมมึงไม่ทำแบบนี้ ณ วันนี้มึงมาโทษชาวบ้านเดี๋ยวให้ปิดประตูก่อน ปิดประตูก่อนทุกคน เสียงมันดัง อืม นะ ครอบครัวทะเลาะกัน เสือกมาเล่าให้ชาวบ้านฟัง พอชาวบ้านแสดงความคิดเห็น พอชาวบ้านรู้สึกสงสารลูกของมึงคนใดคนหนึ่ง อ่า โดนด่าโดนเล่นงาน อ่า ชาวบ้านก็มาช่วย ให้กำลังใจช่วยปกป้อง ก็คือลูกของมึงนั่นแหละ ถ้ามึงคิดว่ามันเป็นลูกอะนะ อ่า เสร็จปุ๊บทีเนี้ย พอทุกอย่างมันบานปลายไปเรื่อย บานปลายไปเรื่อย ควบคุมไม่อยู่ คือมึงไม่คิดจะควบคุมตั้งแต่ทีแรกแล้ว มึงมาอาศัยปากชาวบ้าน ให้ช่วยกันปกป้องลูกมึง หรือช่วยกันอุ้มชูเขา แต่อยู่มาวันหนึ่งชาวบ้านเกิดรักลูกมึงเกินไป มึงเสือกอิจฉาลูก มันก็เป็นไปได้ค่ะ เมื่ออิจฉาลูกแล้วทำยังไง ก็โยนเรื่องให้ชาวบ้าน หาว่าชาวบ้านยุแยงตะแคงรั่ว ให้คนในครอบครัวทะเลาะกัน ทุกสิ่งทุกอย่างปัญหามันอยู่ในบ้านมึง ถ้ามึงไม่ออกมาพูดถ้าคนในบ้านมึงไม่ออกมาพูดชาวบ้านเขาจะรู้หรือ ทุกปัญหามันจะไม่เกิดขึ้น และไม่มีใครไปเสือกเรื่องของมึงได้ถ้ามึงไม่มาเล่าให้เขาฟัง นี่คือต้นเหตุค่ะ จะมาบอกว่าโอ้ยมีชาวบ้านเนี่ยนะมาให้ทำให้ครอบครัวฉันทะเลาะกันอ่าทำให้ครอบครัวฉันแตกแยกอ่าทำไมไม่รักลูกฉันทุกคนเขาจะไปรักทุกคนได้ยังไง เขาจะรักคนหนึ่งหรือสองคนมันก็อย่างน้อยเขาก็รัก อันนี้เกิดอาการอิจฉาลูก อ่า ไปโทษชาวบ้าน หาว่าชาวบ้านเนี่ยนะ พอชาวบ้านไปช่วย อ่าชาวบ้านไปช่วยปกป้องปกป้องลูกมันนะ โอ้ย มันเกิดอาการอิจฉาลูก อ่า ทำไมชาวบ้านจึงรักแต่ลูก ไม่รักมันหรือว่ายังไง อันนี้กูพูดถึงเผื่อกับมันนะ อ่า ให้ทุกคนคอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะลูกอย่าพาดพิงบุคคลที่สามนะคะช่องนี้ อ่าให้ทุกคนคอมเมนต์กันอย่างสุภาพ และอย่าพาดพิงบุคคลที่สาม ถ้าใครพาดพิงบุคคลที่สามนั่นถือว่าคนนั้นเป็นคนที่ ต้อง รับผิดชอบตัวเองไปนะคะช่องพี่หญิงพารวยไม่ขอรับผิดชอบแม้แต่ ประเด็นเดียว เพราะนี่พูดถึงครอบครัวที่ มีการเกิดการแตกแยก ครอบครัวหนึ่ง มีปัญหาอยู่ภายใน อ่า ถ้าคนในครอบครัวไม่ออกมาพูด ชาวบ้านไม่มีทางรู้ ชาวบ้านไม่มีทางรู้ อ่าว่าลูกของมึงเนี่ย คนไหนมีกี่คน อืม และอันไหนเป็นลูกรักอันไหนเป็นลูกชัง ถ้ามึงไม่แสดงออกมาถ้ามึงไม่มาบอกประกาศบอกชาวบ้านเขาจะรู้ไหม เหตุผลมันมีแค่นี้นะ พอมีประเด็นอะไรต่างๆเนี่ย อืม เขาเรียกว่าอะไรวะ เอาเป็นว่า ดาวมฤตยูก็แล้วกัน เหตุนี้มันเกิดที่ดาวมฤตยูนะทุกคน อืมเกิดที่ดาวมฤตยู อ่า ในบ้านในครอบครัวของมันมีปัญหา แต่เสือกมาเล่าให้ชาวบ้านฟัง อ่าเสือกมาเล่าให้โลก เขาเรียกอะไรวะนอกจักรวาล อืม มึงมาพูดมาบอกมาประกาศมา เป่าประกาศไปแล้ว แล้วมึงสุดท้ายมึงก็มาโทษเขา ปัญหามันอยู่ที่มึงอยู่ที่ครอบครัวมึง ปัญหามันไม่ได้อยู่ข้างนอก แล้วทำไมจะต้องเอาปัญหาภายในมาบอกให้ชาวบ้านรู้ เพราะชาวบ้านเขาแสดงความคิดเห็นจะเป็นจะตายโกรธ มันเป็นอย่างนี้ ทำไมไม่ปิดปากตัวเองล่ะทำไมต้องไปคิดปิดปากคนอื่นทำไมต้องโทษคนอื่นทำไมไม่โทษตัวเองว่าเออ ทำไมฉันดูแลครอบครัวฉันไม่ดี ทำไมฉันทำให้ครอบครัวฉันสามัคคีกันไม่ได้มึงไม่สามารถควบคุม ครอบครัวมึงได้ ครอบครัวมึงไม่มีความสามัคคี มึงก็ไปโทษ ชาวบ้าน และชาวบ้านเขาเกี่ยวอะไรเขาก็พูดตามที่มีข่าวที่มึงออกมาพูดเอง คนในครอบครัวมึงออกมาเป่าประกาศเองว่าพวกมึงมีปัญหากัน มีการอิจฉาริษยากันในบ้านน่ะ มึงจะโทษใครทีเนี้ย เออาก็ชาวบ้านไปยุแยงแต่แข่งรั่วให้ครอบครัวมึงทะเลาะกัน ใครจะมีปัญหาชาวบ้านไม่สามารถรู้ได้ค่ะ ถ้าคนในครอบครัวมึงไม่ออกมาพูด ประเด็นมันมีแค่นี้ และกูก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มึงจะจบสักที ไอ้มาโทษชาวบ้านเนี่ย สร้างความแตกแยกให้ครอบครัวครอบครัวผมต้องแตกแยกก็เพราะชาวบ้านโอ้โห ตายแล้วอะ <laughs> โทษแต่คนอื่น ทำไมไม่ปิดปากคนในบ้านล่ะอย่าพูด อย่าเอาความในออกความนอกก็ไม่ต้องเอาเข้า คำโบราณก็สอนน่ะ ความในไม่ออกความนอกไม่เข้าแต่เมื่อมึงเอาเรื่องภายในมาบอกภายนอกมันก็เป็นแบบนี้ มึงจะไปห้ามปากคนได้ยังไงคนโน้นพูดอย่างนั้นคนนั้นก็พูดอย่างนี้ หน้าที่ของมึงคือทำความเข้าใจคนในครอบครัวว่าเออ เราต้องสามัคคีกันนะลูกเราเป็นครอบครัวเดียวกัน นี่คือสิ่งที่มึงต้องทำไม่ใช่มึงฟาดงวงฟาดงามมาว่าชาวบ้านว่าเออไปสร้างความแตกแยกให้กับครอบครัวมึงไม่มีชาวบ้านคนไหนไปทำให้ครอบครัวใครตกแตกแยกถ้าคนในบ้านไม่ออกมาเล่าให้ชาวบ้านฟังว่าเออหมู่นั้นมีปัญหาอย่างนี้คนนี้เป็นปัญหาสรุปปัญหาอยู่ที่ครอบครัวมึงไม่ใช่ที่ชาวบ้าน เข้าใจหรือยัง